ตัวที่คว่ำจานนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่ได้คว่ำจานธรรมดานะคะ ตรงแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันสามารถปรับได้นะคะ นี่นะคะก็คือไส้กรองน้ำจะเป็นเรวแบบนี้นะคะ เป็นรางแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องดูดควันที่ เขามีระบบล้างอัตโนมัติ สวัสดีค่ะทุกคนโอ๊กเองนะคะ วันนี้โอ๊กนะคะก็อยู่ในครัวค่ะ ถึงเวลาสักทีที่จะได้มาแนะนำนะคะ เปิดบ้านโอ๊กนะคะ แล้วโซนแรกที่อยากจะเปิดก็คือโซนครัวนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นห้องน้ำไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อธิบายละเอียดในส่วนของของใช้อะไรต่างๆนะคะ เรามาเริ่มโซนแรกกันที่โซนครัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือครัวนะคะเป็นมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่มันไฮเทคนะคะ ที่โอ๊กไปดูที่โชว์รูมมานะคะ ก่อนที่จะเลือกเซตนี้มาทั้งหมดนะคะโอ๊กก็รู้สึกเฮ้ยมันไฮเทคมากนะคะ ที่เลือกมาก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของความไฮเทคของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า มีอะไรที่มันไฮเทคบ้างนะคะ ดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะที่โอ๊กอยากจะนำเสนอก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวฝามันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบน ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวที่คว่ำจานนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่ได้คว่ำจานธรรมดานะคะ มันมีระบบที่จะใช้อบจานนะคะ รวมไปถึงตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่ใช้ระบบนะคะ ในการกำจัดเชื้อโรคค่ะ เราสามารถที่จะนำผ้านะคะ ผ้าเช็ดโต๊ะของเรานะคะ แขวนแบบนี้นะคะ หรือว่าในส่วนของเขียง นะคะ ซึ่งแบบว่าถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันแน่นอนมันจะต้องมีแบคทีเรียสะสมนะคะ เราก็สามารถที่จะวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดตู้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็กดระบบฆ่าเชื้อโรคนะคะ อันนี้คือแบบอกไปดูมาคือพอเดินเข้าโชว์รูมเห็นตัวนี้ปุ๊บแล้วคือแบบมันต้องมีนะคะ อยากได้นะคะ ก็เลยบอกพี่โยว่าเอออกจะเอานะคะที่ความจานเหนือซิงค์นะคะ คืออันเนี้ยคือเซตทั้งเซตครัวของอกเลยนะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ Clean Up Clean Up นี่เขาจะดังในเรื่องของครัวเครื่องครัวนะคะ ก็ไปดูที่โชว์รูมของ Clean Up มานะคะ ซึ่งจริงๆมีหลายยี่ห้อนะคะ โตโต้ Panasonic คือมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าที่บ้านของเราเลือก Clean Up นะคะ คือพอไปดูตัวนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจำเป็นต้องมีนะหนึ่งคือว่ามันทำให้เวลาเราล้างจานเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คือครัวของเราจะดูไม่รก คือถ้ามันมีจานนะคะ มาวางแบบวางคว่ำอยู่ข้างๆซิงค์ยังไงมันก็จะต้องดูแบบรกหูรกตาเกะกะตานะคะโอก็เลยว่าเออตู้เนี้ยมันจะต้องมันควรที่จะต้องมีนะคะ แล้วก็คือยิ่งมันมีระบบอบจานด้วย คือตอนที่โอ๊กอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่พี่โอนะคะโอ๊กรู้สึกว่าแบบคือคว่ำจานแล้วมันไม่แห้งอะ คือแบบคว่ำไปแล้วจนมาถึงมื้อถัดไป คือแบบทำไมจานมันไม่แห้งก็ต้องมาเช็ดจาน ซึ่งถ้าแบบผ้ามันมีขนนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่ามีขุยผ้านะคะ ไปติดอยู่ที่จานนะคะ มันก็อาจจะปนเปื้อนกับอาหารเราเข้าไปในร่างกายของเราได้ เยอะมาก <laughs> คิดเยอะนะแบบจริงๆอาจจะไม่ได้มีอะไรเหมือนฝุ่นทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยไปเห็นว่าเออโอรู้สึกว่าจานมันแห้งช้าเราควรที่จะต้องมีที่อบจานให้จานของเราเนี่ยค่ะแห้งเร็ว และที่ชอบอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือตู้นะคะ ที่เป็นตู้ที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ทิ้งได้นะคะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีไฟนะคะ คือแบบเวลาเราล้างเราก็อยากจะเห็นความสกปรก ทุกซอกทุกมุมนะคะ เราจะได้ทำความสะอาดมันได้ง่ายๆนะคะ แบบชอบตัวนี้มากๆเลย นี่นะคะ พอเก็บขึ้นไปนะคะ มันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ไม่มีจานอะไรนะคะ มาวางรกอยู่แถวๆนี้นะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ที่โออยากจะให้ดูก็คือเซตตรงนี้นะคะ เป็นเซตที่เก็บของนะคะ ใต้ซิงค์นะคะ แล้วก็ใต้เตา ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักใต้ซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะมีแบบที่เก็บให้เราแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ คือที่โชว์รูมเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบเนอะแล้วแต่ฟังก์ชันที่เราอยากจะแบบว่าเลือกใช้นะคะ นี่ก็เลือกแบบนี้มานะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นที่เก็บมีดนะคะ วางของจุกจิกนะคะ อันนี้วางพวกแบบที่สไลด์ขูด อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อกชอบตรงที่ว่า เขาให้ความสูงเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็การจัดเก็บเนี่ยแบบ คือมันสามารถเก็บของได้แบบเป็นระเบียบได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่เป็นของจุกจิกที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้ไว้พวกกะละมังนะคะนู่นนี่แล้วก็จะมีพอมีชั้นนี้แล้วมันก็จะมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งก็คืออันนี้เป็นชั้นที่แบบความสูงให้ไม่เยอะโอก็จะเอาไว้เก็บพวกแบบเขียง ถาดสแตนเลสหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบเป็นเกะสามชั้นนะคะ และด้านล่างนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้จะหลกหน่อยเป็นไว้เก็บของพวกฟองนี่ตุนฟองน้ำแบบว่าจะตุนไปไหนอะไร นะถุงขยะนะคะ ขยะแบบว่ารีไซเคิลได้ขยะเผาไหม้ถุงมืออะไรอย่างนี้นะคะ ผ้าผ้ากันเปื้อนที่พอซักแล้วก็มาสลับใช้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดก็จะไว้ที่ชั้นล่างนี้ค่ะ และตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะซิงค์ล้างจานนะคะ อันนี้น้องที่รู้จักนะคะ request มาเพราะว่าเขาไปดูบ้านนะคะ แล้วมันมีโครงการที่ใช้อ่างตัวนี้เขาก็เลยมาถามว่ามันดีไหมนะคะ คือผมก็บอกว่ามันดีค่ะ คือเดี๋ยวเราก่อนจะพูดถึงไอตัว ตัวบริเวณอ่างนี้นะคะจะพูดถึงตัวก๊อก คือก๊อกเนี่ยเขาก็มีให้เราเลือกหลายแบบ แต่โอก็เลือกแบบนี้มา คือจริงๆมันมีแบบว่าที่ไฮเทคกว่านี้ก็คือแบบใช้มือแบบสัมผัสใช้เป็นเซ็นเซอร์แล้วน้ำไหลออกมานะคะ แต่ว่าคือโอ๊คไม่ชอบนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้เซ็นเซอร์แล้วเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยบางทีมันก็น้ำมันก็จะหยุดไหล โอ๊คก็จะชอบตรงที่ว่าหัวนะคะมันเป็น shower shower ก็คือแบบนี้นะคะ จะจะไม่ใช่น้ำตรงแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันสามารถปรับได้นะคะ และนอกจากที่ว่ามันเป็น shower แล้วนะคะ เขามีปรับได้สามระดับก็คือเป็น shower นะคะ เป็นน้ำแบบว่ากอกตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นน้ำกรองค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีไส้กรองอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวอกถอดให้ดูนี่เลย นี่นะคะก็คือไส้กรองน้ำนะคะ ก็จะใช้น้ำกรองจากที่นี่นะคะ ในการประกอบอาหารนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อกไม่เลือกตัวเซ็นเซอร์ เพราะว่ามันไม่มีสายตัวนี้นะคะ มันสามารถดึงออกมาเป็นสายอย่างนี้ได้ทำให้เราสามารถทำความสะอาดนะคะ อ่างได้แบบทั่วถึงนะคะ และที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันดียังไงก็คือว่าถ้าจากเราสังเกตดูนะคะ จากตัวคืออ่างเขาจะออกแบบมาให้มันลาดเอียงมาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นตัวเร็ว มันจะเป็นเร็วแบบนี้นะคะ เป็นรางแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็พื้นผิวที่เขาออกแบบนี้นะคะ ก็คือทำให้คราบสกปรกนะคะ ไม่ติดแน่นแล้วแล้วก็ไม่ฝังอยู่ที่สิ่งล้างจานของเรานะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่โอ๊คอยากจะให้ประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่ขายในประเทศไทยมีก็คือว่าเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวท่อนะคะ คือเขาจะเป็นท่อที่แบบก็พอปิดมันก็ดูแบบเรียบร้อยเลยเนาะอะไรเงี้ยไม่เห็นท่อไม่เห็นความสกปรกแล้วเขาก็จะมีตะแกรงนะคะ ในการกรองเศษอาหาร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อด้านล่าง ซึ่งเรานะคะจะต้องถอดมันมาทำความสะอาดนะคะละเอียดมากเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาอกทำแบบอกก็ต้องล้วงลงไปเลย เรื่องทำความสะอาดเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะก็คือซิงค์ของเรา แล้วก็คืออ่างนะคะเขาออกแบบมาให้อ่างเนี่ยกว้างมากๆนะคะ สามารถวางหม้อแบบใหญ่ๆได้เลย นี่ก็จะเขาก็จะมีแบบ option ให้เราเลือกหลายอย่างนะคะ บางคนก็จะแบบเลือกแบบว่าเป็นที่ที่คว่ำเขียงหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือโอ๊กมีตัวที่คว่ำจานด้านบนอยู่แล้วนกก็เลยไม่ได้เลือกที่คว่ำเขียงมานะคะ บางคนก็จะถอดออกไปเลย มันก็จะยิ่งกว้างขึ้นไปอีก ก็คือสำหรับครัวนะคะ ก็จะไม่มีเครื่องล้างจานนะคะเพราะไม่ได้เลือกมา คือโอ๊คคุยกับพี่โยเราเรารู้สึกว่าเครื่องล้างจานไม่ได้จำเป็นสำหรับบ้านเรานะคะ เรากินข้าวกันน้อยนะคะ จานก็น้อยแล้วก็อยู่กันสองคนนะคะฉะนั้นเราก็คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้แน่นอนนะคะ คือที่บ้านพ่อแม่พี่โยมีนะคะ แล้วก็มาดูว่าแบบเขาก็ไม่ได้ใช้นะ เขาก็แบบไม่ค่อยได้จะใช้แค่เฉพาะตอนที่แบบมีญาติมารวมกันเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอพวกเครื่องพวกนี้ถ้าเราไม่ใช้นานๆมันก็จะมีกลิ่นอับ มันก็ทำให้เราจะต้องมาแบบเออพยายามที่จะใช้มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ๊กรู้สึกว่าเออมันไม่จำเป็นนะคะโอ๊กก็เลยเลือกที่จะเอาพื้นที่ที่จะไว้ตัวเครื่องล้างจานนะคะ เอามาไว้เป็นที่เก็บของดีกว่านะคะนี่ ชักก็คือเป็นเหมือนกันเนาะแต่อันเนี้ยจะได้แบบทั้งเซตเลย อันนี้เหมือนเขาเอาไว้ปิดตัวซิงค์นะคะ แต่ก็เลยจะได้แค่ไม่ไม่ไม่ถึงไม่สูงขึ้นมา ตัวนี้ก็คือทั้งหมดเลยก็จะไว้พวกแบบของกินพวกกระป๋องกระป๋อง นี่วุ้นเส้นต้นสน แล้วก็อันนี้ไว้ Tupperware นะคะ ส่วน Tupperware เนี่ยที่โอ๊กเลือกนะคะโอ๊กก็จะเลือกที่มันเป็น แบบเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันซ้อนกันได้ เพราะไม่งั้นมันก็จะเปลืองที่ในการเก็บของของเรามากๆเลยนะคะ นี่เลย จะบอกก่อนว่า ส่วนด้านใต้นี้นะคะ ด้านใต้ของตัวชั้น เก็บพวกเครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะก็จะเก็บพวก hot plate นะคะ แล้วก็ตัว food processor เครื่องปั่นอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับเซตครัวฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีแค่ตู้นี้ตู้เดียวนะคะ ที่เป็นตู้เก็บของนะคะ ด้านบน ก็จะมีลักษณะแบบนี้มันก็สูงขึ้นไปประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าโอก็เอาตัวลังพลาสติกอะค่ะมาวาง คือจะบอกว่าชั้นพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่เขาเรียกอะไรเราวางของไปเลย เราก็จะไม่สามารถแบบว่าหยิบของจากด้านหลังได้นะคะ ก็เลยเอาพวกเนี้ยมาเก็บ อย่างนี้นะคะ จะรกหน่อยนะ ข้างบนนี้แทบไม่ได้ใส่อะไร เป็นแค่แบบกระป๋องเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ ก็คือเนี่ยเอามาทำแทนที่มันเป็นลิ้นชักนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับตัวถัดมานะคะที่ รู้สึกว่ามันไฮเทคก็คือตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องดูดควัน ที่ เขามีระบบล้างอัตโนมัติ เมื่อเช้าเพิ่งล้างไปเองนะคะ ก็คือเขาจะมีตรงนี้ ให้เรานะคะใส่น้ำร้อนที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิด แล้วเราก็กดระบบทำความสะอาดของเขา เขาก็จะมีการล้างไอ้ตัวใบพัดนะคะ ด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำทิ้งลงมาที่นี่นะคะ เราก็แค่น้ำตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำสกปรกที่ผ่านการล้างตัวใบพัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำที่มีพวกแบบคราบไขมันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอาไปแค่ไปเททิ้งเท่านี้เองเลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็คือเขาจะทำงานคือด้วยระบบเซ็นเซอร์นะคะ ถ้ามีควันยิ่งควันเยอะเขาก็จะปรับเองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็คือเราไม่ต้องกดเปิดนะ เวลาที่เราใช้นะคะ ก็คือพอเราสตาร์ทเตาปุ๊บ เครื่องนี้ก็สตาร์ททันทีนะคะ มันก็จะเป็นระบบที่แบบสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีบางจุดที่ทำให้เราแบบว่าถอดทำความสะอาดได้อะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ถอดมาเป็นครั้งคราว ตัวต่อมานะคะก็คือเตานะคะ ก่อนที่จะมาดูว่าระบบของเตามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูครั้งนี้ก็จะเป็นที่ย่างปลานะคะ อบสามารถอบขนมปังอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือระบบ control ตัวนี้เนาะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเอาไว้เก็บพวกกระทะอะไรอย่างนี้นะคะ หม้อ เพราะว่ามันก็จะหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ มีนี่ครกด้วยนี้มาจากไทยนะคะ แล้วที่บอกไปตอนนั้นไปที่ไปโฮมเซ็นเตอร์นะคะเขาจะจะมีที่วางกระทะนะคะ ขายแต่อันนี้โอ๊กอะซื้อมามันเป็น ที่วางเอกสารจากจากร้านร้อยเยนนะคะ ก็มาวางแล้วเราก็สามารถมันก็จะทำให้กระทะเรานะคะ สามารถตั้งแบบนี้ได้ไม่ต้องไปวางซ้อนๆกันนะคะ ไม่ต้องมาแบบหยิบขึ้นทีละอันเวลาที่จะใช้นะคะ ก็ไว้พวกฝาหม้อนะคะ มีแอบไม่มีที่ไว้นิดนึง นะคะ ฝา คือแบบชั้นก็สูงมากจนเนี่ยว่าหม้อแบบวางซ้อนกันได้สองใบนะคะไม่มีปัญหาอะไร แล้วด้านล่างนะคะ ก็เป็นเนี่ยที่เก็บพวกแบบฟอยล์ที่จะเอาไปใช้ต่อไปถุงพลาสติกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริเวณส่วนนะคะ ข้างๆเตาอบนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บซอส เก็บพวกเครื่องปรุงเล็กๆนะคะ กดเปิดก็กดเปิดตรงนี้ปุ๊บ นี่ก็คือการ standby เตรียมพร้อม นี่นะคะ พอเรากดเมนูเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน
加熱メニューです。ミニヒーター、
พอเราสตาร์ทปุ๊บ
加熱を始めます。
ไอ้ตัวนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะติดทันทีเลย ไม่ต้องไปกดอะไรเขาเลยนะคะ ก็ติดไปเลยทันที คือเตาที่ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดก่อน เนี่ยพอปิดปุ๊บ นี่นะคะ ก็ดับไปเลย ก็จะเหลืออันนี้ไว้ แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็จะดับของเขาเองนะคะ ระบบเตานะคะ เขาก็จะมีปุ่มนี้เป็นปุ่มเมนู
加熱メニューです。
อันนี้ก็เป็นเมนูแบบว่าเพิ่มความร้อนปกติ
ミニヒーター、スタートボタンを押してください。
เขาก็จะบอกว่าให้วาง พอเรากดอันนี้เขาก็จะบอกให้กด start
メニューを変更するときは、
หรือว่าเลือกเมนูนะคะ
吹きこぼれお知らせメニューです。
อันนี้เป็นเมนูที่ว่ากันน้ำล้น
ミニヒーター、揚げ物メニューです。
เมนูทอดนะคะ
ミニヒ、焼き物メニューです。
เมนูย่าง อย่างย่างพวกแบบแฮมเบอร์กอะไรอย่างนี้นะคะ
温度を調理をするときは、
พอเป็นแบบ
加熱、吹きこぼれお知らせメ、
คาเนสึปกตินะคะแล้วพอเราสตาร์ทมันก็จะมีระบบให้เลือก
吹きこぼれお知らせ加熱を始めます。
ว่า อ่ะอันนี้ไฟอ่อนไฟกลางไฟแรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ปรับลดระดับตรงนี้ได้รวมถึงตั้งเวลานะคะ ทีนี้พอมาดูโปรแกรมทอด
吹きこぼれ、揚げ物メニューです。
นี่นะคะ อันนี้โปรแกรมทอด
ミニヒーター、スタ、
พอเราสตาร์ทปุ๊บเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ
揚げ物を始めます。
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือเซตไว้ แต่เราสามารถเพิ่มได้นะ จะทอดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าร้อยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวพอถึงความทำความร้อนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ เขาก็จะเตือนแล้วก็เราก็สามารถประกอบอาหารได้เลย นี่เลยนะคะ คือแบบไฮเทคมากนะคะ joy กับมันมาก อันนี้เป็นตัวที่ control อ่าเตาย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นครัวเป็นเซตครัวที่อกเลือกมาจาก Clean Up นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อันนี้นะคะก็เลือกที่เป็นสีขาวนะคะ เราเป็นระบบสัมผัสในการเซตนะคะ คือภายในตู้เย็นนะคะของอก ด้านบนก็จะเป็นข้าวสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก็บมิโซะนะคะ วากาเมะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะอกจะใช้ถาดแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ร้านร้อยเยนเลยนะคะ จะเป็นโซนที่แบบเขียนไว้เลยว่าใช้เก็บของในตู้เย็นในตู้เย็นนะคะพวกเนี้ย คือพอมันเป็นเกะนะคะ เราก็สามารถหยิบออกมาทั้งหมดเนี้ยได้นะคะ แล้วก็ดูว่าข้างในมีอะไร แต่ถ้าแบบเราวางเรียงเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ย กว่าที่เราแบบจะเอามือเข้าไปหยิบที่แบบข้างในสุดตู้เย็นอะมันแบบมันมีโอกาสน้อยมากนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าทำให้ของที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ เน่าเสียหรือเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาบังนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย มีพวกเครื่องแกง มันเตือนแล้วค่ะว่าเปิดตู้เย็นนานไป นี่นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บ อันนี้ก็จะเป็นเก็บพวกแบบซาชิมิแบบว่ายังไม่แข็งเก็บปลาเก็บนี้ก็เป็นน้ำที่ใช้ในการทำน้ำแข็งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ มันจะเป็น ไม่ไม่ไม่ได้แนะนำซอสมะเขือเทศ แนะนำตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นที่วางซอสนะคะ เพราะไม่งั้นเวลาที่เราแบบเออวางแล้วอะเวลาปิดมันก็จะล้มลงมาขัดกับตู้เย็นนะคะนี่นะคะ แล้วก็นี้เนาะที่ใส่ญี่ปุ่นจะมีพวกหลอดหลอดอะไรพวกนี้เยอะนะคะ เวลาซื้อก็จะซื้อมาสามอัน แต่เรามีสี่หลอดไงอ้าวไม่มีที่อยู่อะไรอย่างงี้นะคะ ทำน้ำแข็ง อันนี้เป็นช่องรกหน่อยนะคะ เป็นช่องที่แบบว่าอ่าเกือบเกือบช่องฟรีซคืออยู่ในอุณหภูมิติดลบ แต่ยังไม่ได้ลบถึงแบบลบสิบแปดองศาหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะ คือเป็นความแข็งที่สามารถใช้มีดตัดได้นี่ก็คือตัวข้อเดียวอันนี้ แล้วก็จริงๆสามารถไอช่องนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนระบบตรงนี้นะคะ ให้ไม่ใช่นี้ ให้กลายเป็นให้กลายเป็นอ่าให้กลายเป็นละลายน้ำแข็งได้ นี่นะคะ แต่เราไม่เลือกนะคะ เขาก็จะบอกนี้ประหยัดดาวสิบดาวเปิดเอ้ยได้แค่หนึ่งดาวเปิดบ่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็นนะคะ ช่องฟรีซช่องฟรีซไว้นะคะนี่ด้านล่างนี่ แล้วต่อมาก็คือเป็นช่องผัก คือไมโครเวฟ คือไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนะ มันไม่ใช่แบบการปล่อยคลื่นไมโครเวฟอย่างเดียวนะคะ คือเขามีทั้งแบบอ่าระบบไมโครเวฟกี่วัตต์กี่วัตต์นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของอ่ะใช้ steam นะคะ ใช้น้ำ นี่เลยนะคะ ในการประกอบอาหารก็จะเป็นพวกแบบของนึ่งก็ทำได้นะคะ ของทอดก็ยังทำได้นะคะ ขนมปังนะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบเยอะมากนะคะ ว่าเราจะอบขนมปังอะไร ถ้าทำ toast นะคะ ก็จะมีทั้งแบบ toast ธรรมดาหรือว่า toast ที่ใช้ steam เขาบอกว่าเวลาที่เราอบขนมปังนะคะ ถ้าเราใช้ steam หรือว่าใช้น้ำเนี่ย มันจะทำให้ขนมปังนะคะ ยิ่งนุ่มขึ้นไปอีกนะคะ นี่นะคะ มันแบบมันมันเยอะมาก แล้วมันแบบว่าทำเมนูอะไรได้แบบเยอะมากๆเลย จะแบบเมนูเป็นเซตให้เลยนะคะ แล้วจะแบบว่าเป็นอันนี้ปอเปี๊ยะทอดแบบไม่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันย่างทำได้แม้กระทั่งไข่ออนเซ็นนะคะ ไปจนถึง แกงกะหรี่นะคะ แล้วก็แบบอะไรพวกของทอดอะไรอย่างงี้นะคะ ชอบมากๆเลย อันนี้เป็นหม้อหุงข้าว นี่นะคะ เป็นระบบสัมผัส ก็สามารถตั้งเวลาได้อะไรได้นะคะ แต่ว่า
早炊きです。
ที่ชอบอย่างหนึ่งคือว่า
ごふんまとめ火加減
ตัวนี้นะคะ
弱です。
ตัวหม้อของเขานะคะ หนัก หนักนะ หนักมาก เป็นหม้อดิน ไม่ใช่หม้อแบบสแตนเลสนะคะ เป็นหม้อดิน นี่เลย คือเป็นหม้อปั้นขึ้นมานะคะ คือไม่ใช่เป็นแบบสแตนเลสเคลือบอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเขาบอกว่าจะทำให้ข้าวเรานะคะ หุงได้อร่อยมากขึ้น นี่ชอบมาก ของไทเกอร์ ตอนแรกคิดว่าไทเกอร์ไม่ใช่ยี่ห้อของญี่ปุ่นนะ แต่เป็นยี่ห้อที่แบบดังอยู่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นเก๊ะ จะให้ดูการจัดระเบียบที่คิดว่ามันเป็นระเบียบที่สุดแล้วนะคะ ของอกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะพยายามอย่างที่บอกว่าอกจะเลือกอะไรที่มันเป็นแบบขาวดำขาวดำ ก็จะเป็นที่เก็บถุง อันนี้อกซื้อจาก อ่า อกซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ในโฮมเซ็นเตอร์เริ่มมีขายแล้ว ช่วงสามปีที่แล้วเนี่ยไม่มีขายนะคะ ในโฮมเซ็นเตอร์ และที่ร้อยเยนก็มีนะคะ ซึ่งมันจะแบบ ไม่ค่อยดีเท่า แต่ว่ามันใช้ได้นะ อืม อันนี้ อันนี้ร้อยเยน ตัวเล็กเนี่ยร้อยเยนทั้งหมด แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หลายร้อยเยน แล้วก็สติกเกอร์มาติดเองอะเป็นซิปไหม เป็นถุงซิป เป็นถุงธรรมดาไซส์ เอส เอ็ม แอล นะคะ ฝาซิลิโคน ที่เก็บนะคะ ซองกาแฟ อันนี้เป็นถุงซิปที่เราแบบ ใช้แล้ว แล้วเรามาล้างแล้วนะคะ ล้างเสร็จก็เก็บไว้นะคะ ตัวซีล ตัวแรปอะไรอย่างนี้นะคะ สกอตเทป สำหรับโซนถัดไปนะคะ ตัวถัดไปก็คือเมื่อกี้เนาะเป็นตัวเกตตัวนี้นะคะ ที่เก็บของนะ แล้วก็นี้ก็เป็นเก็บจานปกติค่ะ อันนี้เรา สั่งให้ช่างทำนะคะ มันเขาก็จะปู top ด้านบนเป็นใช้แผ่นสแตนเลสนะคะ เพื่อไม่ให้แบบไม้เป็นรอย เพราะว่ามันมีโอกาสสูงอยู่แล้วที่เรามันจะโดนน้ำนะคะ นี่ก็เป็นถังขยะนะคะ จากมูจินะ ก็จะแยกขยะนะคะ แบบนี้ นี่ให้ดูข้างใต้ บางบ้าน บางบ้านนะคะ บอกไว้ก่อนว่าบางบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บของ แต่ว่าของบ้านโอ๊กอะไม่ใช่ เป็นช่อง service นะคะ ที่ช่างจะใช้ลงไปเช็คใต้พื้นบ้านนะคะ ไม่อยากเปิดเนาะวันตอนนี้ฝนตกคิดว่ามันน่าจะแบบมีแมลงอะไร ก็ไม่ได้เป็นที่เก็บของนะคะ มันไม่จำเป็นสำหรับบ้านโอ๊กนะคะ เพราะว่า มันแบบ โอ๊กมีที่เก็บของเยอะเยอะอยู่แล้วอะค่ะ นี่ก็เป็นตู้เก็บของนะคะทั้งหมด หลังอันนี้จะรกๆหน่อยนะ เพราะว่าก็จะมีแบบว่า คอมบุนะคะ ซีเรียล อันนี้ที่รดน้ำต้นไม้ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าต้นไม้มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็เลยเอามาไว้ และนี่นะคะก็คือครัวของอกนะคะที่เรารู้สึกว่าเออมันไฮเทคดีนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออแบบเออมันดีเนาะเราอยากให้ที่บ้านเรามีอยากให้แม่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะดูอะไรอยากรู้อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะที่ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วอกจะมาอ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์แล้วก็จะทำเป็นวิดีโอให้ดูค่ะ วันนี้ก็จบคลิปนะคะพาทัวร์บ้านอกนะคะ อี พี หนึ่งก็คือเป็นครัวนะคะ ไว้เพียงเท่านี้วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ